สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยครับว่า หลังจากเมื่อเช้าครับผมพูดถึงสื่อบางช่องครับ สื่อมันจะมี3อย่างตอนนี้ฮะ มันมีสื่อส้ม สื่อเสี้ยม และก็สื่อเสื่อมนะฮะ สื่อเสื่อมประเภทไหนครับก็คือพวกขาเก่า ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสื่ออาวุโส นะครับที่อ้างตัวเป็นสื่อ แล้วก็ ไปถือหางไปถือข้าง คือผมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคอลเซ็นเตอร์เมื่อเช้าเนี่ย และตอนบ่ายๆผมก็ต้องมาพูดครับ มี FC ผมบอกว่า ตีหมาต้องดูเจ้าของด้วยก็อย่างที่ว่าครับ นะถ้าเขาเจ้าของเขาไม่ยอมไปตีเขาไปตีหมาเขาครับ ทั้งที่ว่าไม่ได้อยู่อาณาเขตของตัวเอง นะ ไปอยู่ที่ของคนอื่น การจะตีก็ต้องดูเจ้าของด้วยว่าเจ้าของเขาให้ตีไหม เจ้าของเขาให้ทำร้าย สัตว์ที่เขาเลี้ยงไหมครับ เนี่ย FC ผมมีความคิดดีนะครับบอกว่า ตีหมาต้องดูเจ้าของเช่นเดียวกับคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันครับ ฉะนั้นแล้วครับถ้าผมวิจารณ์สื่อผมก็ต้องเจอผมก็ต้องวิจารณ์เจ้าของ นะครับ เจ้าของแต่ละคน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนเนี่ยอย่างมติเสียมเนี่ยครับไม่ใช่มติชนนะฮะมติเสียม ก็เชียร์ครับ เชียร์กันสะบั้นหันแหลกครับ นะพยายามที่จะแม่ ก็นึกอยู่ในใจครับ เขามาซื้อ เขาเป็นนักลงทุนหรือเปล่า เขามาซื้อช่องกันเลยหรือเปล่านะครับถึงจะขนาดนั้นครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นี่เขาเรียกว่าสื่อส้ม นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการทอล์กต่างๆครับ ยันไปถึงโน่นครับ ช่องสาธารณะ อย่างช่อง3อย่างนี้ครับ อย่างสรยุทธ์อย่างนี้ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับพยายามที่จะ ดึงประเด็นต่างๆเอามาพูดมาคุย จะเคลียร์ตรงๆก็มีความกระดากหน่อยหนึ่งครับ นะฮะ นี่คือสายสื่อส้มนะ ฮะ สื่อส้มเป็นหลักพวกนี้ครับ จะมีหลายช่องครับ มีคณะ วิพากษ์วิจารณ์มีพวก นะฮะบรรณาธิการต่างๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ ก็คือ พูดง่ายๆครับไม่ชอบใจรัฐบาล นะ ไม่อยากให้รัฐบาลชุดนี้มาบริหารประเทศ ก็เลยออกมาครับมาสนับสนุน สื่อส้มเป็นสื่อส้มเขาด้วยครับ วิทยากรต่างๆครับอาจารย์ต่างๆนะเห็นได้ชัดว่า พวกนี้ครับ ไม่ต้องใส่สูทครับ เราหลับตานึกก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสื่อส้มครับ มันก็มีประเด็นอีกแหละ นะครับ ส้มเองก็เป็นฝ่ายค้าน วันนี้ผมก็มีโอกาสได้นั่งฟังครับ เป็นวิทยากรของพรรคพลังประชารัฐครับ ชื่ออะไรนะพราหมณ์นี่แหละด็อกเตอร์ เขาออกมาเขาฉะ พรรค ประชาชนใหญ่เลยครับ ต้องบอกว่า ไม่เผาผีกันเลย <laughs> ไม่เผาผีกันเลยครับ เพราะประเด็นต่างๆนี้ครับพรรคประชาชนอย่างเดียวครับ นะ เรื่องปูอัดปูเน่าเนี่ย เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นนักข่มขืนธรรมดาตอนนี้ ต้องบอกว่าเป็นระดับพระการแล้วครับนะอยู่ในคราบสสเลยเนี่ย ผมพูดตามเขานะผมไม่ได้ไป ว่ากล่าวอะไรนะครับเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นนะครับ คือจะเห็นภาพว่าเวลา พรรคพลังประชารัฐนี่ครับ ไปสัมมนา หรือไปอบรมสสอยู่ในพรรคครับ คณะกรรมการพรรคครับเขาก็จะขึ้นพูดกับเป็นวิทยากร นะครับ ให้เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นนักพูดครับประจำพรรคครับ นั่นหมายความว่า พรรคฝ่ายค้านเองครับที่บอกจะร่วมไม้ร่วมมือกันนี่ครับ นะฮะทางหัวหน้าพรรคก็บอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวนะครับ ที่แท้ครับ พรรคฝ่ายค้านก็เองก็ ยังมีความแตกแยก นะครับ ยัง ไม่สามัคคีกันเลยครับ เราหวังเหมือนกันนะครับ ถึงผมจะเชียร์รัฐบาลเองครับ ผมเชียร์พรรคเพื่อไทยเชียร์พวกรัฐบาลที่ทำงานครับ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีฝ่ายค้านดีๆ ฝ่ายค้านที่มีฝีมือ ฝ่ายค้านที่มองเห็นช่องทาง นะครับ ขนาบรัฐบาลต้องบอก เนี่ยคานอำนาจรัฐบาลไว้แต่นี่ครับผมเห็น ศักยภาพของฝ่ายค้านแล้วครับ มันพึ่งพาอาศัยไม่ได้ผมบอกว่าพึ่งพาอาศัยไม่ได้สเปะสปะ นะฮะ ก็แถมอีกหน่อยครับ คนที่มาว่าพรรคประชาชนเองนี่ครับบอกว่าสสโรมเองนี่ครับไปเล่นกับจีนเทาไปเล่นกับพม่า ไปเล่นตามตะเข็บชายแดน และทำไมไม่ไปเล่นที่ MOU 44นะครับไปเล่นทางนั้นเกาะโกงนู่นนะครับ พี่น้องครับเขาบอกว่า ตระกูลชิน นะครับ กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในเขมรครับจะแบ่งสมบัติจะแบ่งบ่อน้ำมันกันแล้วครับนั่นเป็นการมโนทั้งสิ้นครับ ผมก็ไม่รู้อะระดับด็อกเตอร์คิดอย่างนั้นได้ยังไงครับ คิดแบบนั้นครับ ว่ามันง่ายไปหมดครับ เขาทำอะไรนะฮะ ก็จะเป็นการโกงกินไปหมดครับ แต่ก่อนนี้ครับ เรื่องที่มันเพิ่งจางหายไปเนี่ยครับ พวกนี้จะไม่พูดนะ นี่เขาเรียกว่าสื่อเสี้ยมนะครับ ตั้งตัวเป็นสื่อครับ บอกว่าพวกเดียวล่อกันเองนะครับ ฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านครับ เขาบอกช่องเขานี่โดนปิดมาเยอะแยะแล้วครับ V1 V2 V3 นะครับ เวอร์ชั่นใหม่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ สุดท้ายครับ ก็ล่อกันเองครับ ไม่ได้ไปปรมที่รัฐบาลเขาทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจุดนะ มันไม่มีข้อบกพร่องนะครับ พอที่จะเอามาปราศัยเอามาอธิปรายในสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ ญัตตินี้ครับ ผมก็ว่าน่าจะเป็นญัตติที่ห่วยที่สุดนะครับในรอบหลายๆปีครับ เพราะว่าฝ่ายค้านไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นสสนะ คนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งครับ ก็เอาหลักฐานที่มันนอกเหนือจากการที่จะบริหารงานของรัฐบาลนะ เอามาให้เขาอธิบายในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มันก็ออกทะเลสิทีนี้ฮะ นี่คือสื่อเสี้ยมครับนะ สื่อส้มว่าไปแล้วนะครับ หลายช่องนะ สื่อส้มนะ สื่อเสื่อม สื่อเสื่อมคือพวกพันธมิตรเดิมไง พวกพันธมิตรเดิมที่ทำมาหากินอยู่กับสื่อครับ ตั้งตัวเป็นองค์กรนะครับ สืบโน่นสืบนี่นะครับ ตั้งตัวเป็นองค์กรว่ามีหลักฐาน คนนั้นโกงคนนี้โกงครับ ทั้งที่คนที่มาด่าเขาอยู่ทุกวันนี้ครับ มีปัญหาทั้งหมดครับ มีกำไล GM ติดข้อเท้า มีประวัติทั้งหมดครับ เนี่ย ตั้งตัวเป็นสาธารณะ ตั้งตัวเป็นผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินสังคม ผู้ตัดสินคนอื่นครับ แต่ไม่มองความผิดพลาดของตัวเองนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาครับ มันชัดเจนนะฮะ ศาลสั่งตัดสิน ศาลสั่งจำคุกครับ พอได้ทีครับ มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับ พวกนี้ก็จะเข้ามาแขวะทันที เข้ามาพูดทันทีครับ ไม่มีอะไรครับ พี่น้อง เห็นไหมนะฮะ แต่ละช่องขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นนะ นิววันนะครับ วันๆก็วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างเดียวครับนะ ทั้งที่ไม่มีอะไรครับ สื่อต่างๆก็เข้าไปนะ นี่คือสื่อเสื่อมนะ ทำให้เสื่อมครับ ไม่มีข้อมูลที่ลึกซึ้งนะครับ โต้กับหน่วยงานราชการครับ ทั้งที่หน่วยงานราชการเนี่ยมันมาตรฐานที่สุดแล้ว ประเทศไหนก็แล้วแต่ครับ ถ้าองค์กรหน่วยงานราชการเขานะพิจารณาแล้วครับ ไม่งั้นเขาไม่ตั้งตัวเป็นรัฐบาลได้หรอกครับ แต่ละประเทศแต่ละประเทศนะฮะ แต่พวกนี้ครับ ตั้งตัวเป็นศาล ตั้งตัวเป็นนักสืบ นะตั้งตัวว่าตัวเองมีอำนาจสามารถสืบเสาะนะครับเอานั้นเอานี้มาพิจารณาในข้อแตกต่างครับดึงคนที่หลงเชื่อดึงคนที่นะฮะ เขาดูอยู่ทุกวันครับเหมือนมอมเมาครับเหมือนล้างสมองครับพยายามที่จะชักชวนให้มาเป็นพวกตัวเองให้ได้นะครับนี่คือสื่อเสื่อมไงนะครับไม่มีหลักการแล้วครับ อย่างที่ผมว่าไปเมื่อเช้าเนี่ยครับ มีเงินให้ มีเงินค่าโฆษณาให้แต่ละปีแต่ละเดือนครับ มึงจะชั่วจะเลวก็แล้วแต่ครับ นะเวลารัฐบาลจะทำ แม้แต่คาสิโนเองครับรัฐบาลจะทำแต่พวกมันเองเนี่ยครับโฆษณาเหล้าเบียร์อยู่ทุกวันทุกวัน นะฮะ ไม่เคยพูดถึงครับและทำมาหากินอยู่แบบนี้ครับ อยู่กับนี่ครับ โรงเหล้าโรงสุรานี่แหละประมาณนี้เลยครับ จนตัวเองนี่ตั้งตัวได้ จนตัวเองนี่ครับมีหน้ามีตา สื่อต่างๆนี่ครับชี้หน้าด่าได้เลยครับชี้หน้าด้วย นะ รู้เลยว่า มันใหญ่โตมาก็เพราะโรงเหล้าโรงเบียร์นี่แหละครับโรงยาสูบนี่แหละ นะครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ที่ผมบอกว่าสื่อมันเสื่อมไง นะครับ มันไม่ได้มองว่าความถูกต้องอยู่ตรงไหน มันไม่ได้มองว่า ประเทศชาติมันจะเดินต่อไปได้ไหมถ้าเราออกมาพูดแบบนี้ครับนะประเทศชาติมันจะเสียหายไหมครับภาพพจน์ของประเทศมันจะเลวลงไหมครับมันไม่คิดหรอกครับมันคิดอยู่อย่างเดียวว่าอยากได้ นะอยากได้ประโยชน์ นะอยากได้โฆษณา เหมือนบีบบังคับไกลๆว่าถ้ามึงไม่สยบยอมกับกูนะครับกูนี่เป็นสื่อกูจะตีมึงอยู่แบบนี้แหละครับจนกว่ากูจะได้กินอิ่มหนีพีมันครับ นี่คือสื่อครับสื่อที่มันเสื่อมไง นะตั้งตัวเองบอกว่าเป็นฐานะดรสี่ครับ นะคนที่ขึ้นมาแทรกแซงคนที่ว่านะเป็นสื่อเล็กๆนี่ครับบอกว่าเป็นสื่อโนเนมไม่ให้ค่านะแต่พวกมึงเนี่ยโคตรดีเลยต้องบอกว่าโคตรดีครับแต่ว่าอ้างตัวเป็นฐานะดรสี่ครับแต่ทำตัวเหี้ยๆต้องบอกงั้นครับทำตัวเหี้ยๆนะครับไปกันโชคหากินนะ ไปหาเงินกับความทุกข์ยากไปหาเงินอยู่กับการข่มเหงครับ ถ้าไม่สยบยอมกับกูครับ มึงก็จะตายมึงก็จะจมบาทาอยู่ขนาดนั้นครับเอาคนดีเป็นคนชั่วเอาคนชั่วเป็นคนดีนี่แหละครับคือสื่อเมืองไทย นะฮะ มันไม่สามารถที่จะ อ้างได้ว่าตัวนั้นคือเป็นจรรยาบรรณของ นักข่าวนัก ทำสื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันครับเห็นไหมฮะแต่ละช่องนะครับทุกวันนี้ครับสืบเองไปเองครับ ถามฝ่าย ลูกฝ่ายผัวฝ่ายโน่นฝ่ายนี้ครับ ถ้าได้เจาะข่าวไหนแล้วครับ นะถามยันพระในวัดครับ ต้องบอกงั้นครับ แล้วก็ตัดสินเองเลยครับ ไม่ต้องพึ่งศาลแล้วครับ นะเหมือนชักชวนเหมือนว่าลงมติว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูกเลยครับ ที่จริงแล้วครับขบวนการทุกขบวนการมันมีขั้นตอนอยู่แล้วครับ จากตำรวจไปอัยการจากอัยการขึ้นสู่ศาลครับศาลตัดสินค่อยลงโทษครับ แต่ประเทศไทยทุกวันนี้ครับ สื่อเองครับ เริ่มต้นครับ จากหน่วยงานครับเทียบเคียงกับตำรวจ หลังจากนั้นก็ไปสืบเองสืบเองเรียบร้อยครับ นะ ก็ชี้นำ นะครับ ชี้นำคนดูครับ แล้วก็ตัดสิน ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ลงโทษเองครับนี่ฮะ พอสุดท้ายครับ มีการตัดสินมาแล้ว นะฮะ ไปปั้นให้เขาดังครับ เป็นอินฟู แต่ปรากฏว่าการตัดสินมาแล้วครับ มันไม่มีอะไรครับ คนที่เป็นอินฟูหลายคนเนี่ยมันก็ติดคุกกันเยอะนะครับ ที่ปั้นจากนักข่าวนี่นะครับ ผมถึงบอกว่า มันมีสามสื่อครับ สื่อส้ม สื่อเสี้ยม และก็สื่อเสื่อม สามสื่อครับ ทุกวันนี้ ยิ่งอยู่หน้าจอทุกวันนี้ใครพูดก็ได้ แต่ถ้าไม่มีความรับผิดชอบ ถ้าเห็นแก่รายได้ ไม่เห็นแต่แก่ความถูกต้องครับ บ้านเมืองมันจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าทุกคนทำสื่อได้ครับ แต่ไม่รับผิดชอบ นะ ฐานดอนสี่นี่ครับ มันศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ทุกวันนี้ ต้องบอกว่าคำนี้ เขาเห็นแล้วมันทุเรศ เขาเห็นมันแล้วมันคล้ายๆว่า เอาพวกนี้มาทำมาหากินครับ เอาสิ่งที่พี่น้องเชื่อถือเนี่ยมาทำมาหากินครับ มาข่มเหงคนอื่น นะมาปรามาสคนอื่น นี่แหละครับ ที่ผมบอกสามอย่าง สามสอนี่ครับเป็นเรื่องจริงครับ ผมไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์พวกเดียวกันเท่าไหร่ละครับ แต่วันนี้ครับอยากให้ได้รู้ว่า บ้านเราเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ความสงบไม่มี เห็นไหม ต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนั้นครับ นี่สบายใจฉันครับ ในเมืองไทยนี่สบายใจฉันนะครับ อยากพูดอะไรพูดนะอยากวิพากษ์วิจารณ์ แม้แต่นายกรัฐมนตรีเองครับ ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศแท้ๆครับ ไม่เคยให้เกียรติเลยครับ ด่าเป็นเด็กๆนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือตัวแทนของประเทศนะครับ จะดีจะชั่วนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้ครับค่อยๆแนะแนวก็ได้ครับ วิจารณ์ยันเล็บตีนเขาอะต้องบอกงั้นครับนะฮะ ผมก็งงเหมือนกันว่า สื่อแบบนี้ก็มีด้วยครับ ผมถึงบอกว่าสื่อเนี่ยมันเสื่อมนะฮะ ตั้งตัวเป็นสาธารณะรู้ทุกเรื่องนะครับ เป็นเทวดานะ ไม่กลัวตำรวจ ไม่กลัวกฎหมายนะครับ ไม่กลัวภัยโทษภัยอะไรต่างๆครับ ถือว่าตัวเองนี่ครับ พูดได้ไอดังนะฮะ สังคมเขาดูอยู่นะฮะ แต่ที่จริงแล้วครับ เขาไม่ให้ค่าเลยครับ แต่ก่อนนี่สื่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ พูดมีคนฟัง พูดมีคนเชื่อครับ ตอนนี้พอพูดแล้วครับ เชื่อได้ประมาณ 30% เท่านั้นแหละครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับสื่อวันนี้นะครับ พวกพี่ๆน้องๆ หรือผู้อาวุโสครับนะ หัวหงอกหัวดำต่างๆนี่ครับ อย่าเอาอคติต่างๆ มาฝังในใจครับ ไม่ชอบใครนะ ไม่รักใครก็เอาไว้ในใจบ้างครับ อย่าออกเนื้อออกตัวมากฮะ มันเสียหายครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณนี่ครับเป็นสื่อหลัก สื่อแท้นะครับ อย่าทำให้เป็นสื่อเหี้ยครับ ต้องบอกงั้นนะ ขอบคุณครับ